ฮะ อุ้ยเรียบร้อย เอ้าหนูติดหนูติด โอ้ยเรียบร้อยเลยโอ้โห ลั่นไหมอุ้ยเรียบเรียบร้อยโอ้โห อู้เรียบร้อยโอ้โหนี่เจ้าของรูมาแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้พามาดักหนูครับผม เป็นคลิปสุดท้ายครับของปีนี้ครับผม กับการดักหนูครับแถวบ้านผมหนูหมดแล้วนะครับผมอันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วเพราะว่าหนูเข้าไปอยู่ตามขอบสระแล้วก็เขาใส่ไปหมดแล้วครับอันนี้เป็นเหยื่อปูครับผมดักเหยื่อปูวันนี้เอามาครบเซตเลยครับผมเหยื่อปูครับ แล้วก็กับดักเหล็กครับผม เป็นหัวเชื้อของเออเออเป็นหัวเชื้อ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับผมซองสี ฟ้าครับผมซองสีฟ้า นี่นะครับ แล้วก็นี่บ่วงธรรมดาครับผมนี่ อีก ราวๆยี่สิบหลังครับผมสามสิบหลังประมาณนี้ครับผมแล้วก็นี่ครับบ่วงดีดของเรา บ่วงดีดนะครับแล้วก็มีกรงครับอีกหนึ่งหลังครับเป็นกรงอัน ใหญ่ครับผม นี่ครับ เป็นไม้เก่าครับผมหลักไม้เก่าครับ แก้มือคลิปที่แล้วครับผมใครดูใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูครับผม มีทั้ง อะไรอะขาดอะไรด้วยครับผม นี่ครับทางหนูครับผมนี่ นี่ครับ สวยๆครับผมน่าจะเป็นหนูครัวเนาะครับผม ก็ลองมาดักดูครับผม ไม้เก่าเนี่ยครับ มีรอย หญ้าเขียวๆอยู่เลยครับผมนี่ มองก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ครับผม ก็วิ่งอยู่ตรงนี้แหล้วครับผมหนูครัวนะฮะ นี่ครับตรงนี้ครับ นี่ครับทางแลนของหนูครับผม มีรอยกัดหญ้าอยู่ตามทางอยู่ครับผมคลิปที่แล้วก็ขาดเอ้ยน่าจะ อะไรอะ โดนเอาไปครับผมคลิป เพราะว่า เขาถอดออกไปทั้งยืดเลยครับผม ไม่เหลือเลยครับทั้งยืด เหลือแต่แค่ไม้ให้เราครับผม ก็นี่ครับ ทางยังวิ่งอยู่สวยๆอยู่เลยครับผมนี่ ครับรูเขารูเขาอยู่ตรงนี้ นี่รูครับผมมีคนมาใส่แล้วครับผม ก็ยังมีรอยวิ่งอยู่ครับผมนี่ รูหนูครับผมนี่ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะดักให้ดูครับผม นี่ครับทางสวยๆเลยครับผม นี่ครับทาง นี่ดักแถวนี้แล้วครับผมนี่ แล้วก็ลองไปดูฝั่งแถวฝั่งนู้น นิดหน่อยครับผมแล้วก็ เดินดูริมขอบสระครับผมวันนี้ก็จะเอา เน้นๆกับดักเหล็กครับผมอย่าเน้นกับดักเหล็ก ครับก็ใส่บ่วง ใส่บ่วงก่อนแล้วก็จะ กับดักเหล็กครับตามทีหลังเนาะ ไปแล้วผมดักให้ดูครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ บอกการดัก เอิ่มบ่วง บีของเราครับผมนี่ครับ นี่ครับผม ส่วนตัวนะครับนี่ส่วนตัวของผมนะฮะ ผมก็จะรูด รูดรูดลวดก่อนครับผม แล้วก็นี่ครับขวดเป็นขวดสปอนเซอร์ครับผม แล้วก็มีข้าวอยู่ข้างในผมใส่เม็ดข้าวอยู่ แล้วผมก็เอามารูดนะฮะ รูดแน่นๆเลยครับผม ตึงๆครับผม นี่ ดูนะครับอันนี้แล้วก็เอาขึ้นนะผมนี่ลากขึ้นนี้ ปึ๊บ นี่ครับบ่วงเราก็จะออกหน้าตาอย่างนี้ครับ ง่ายผมแล้วก็เอาไปใส่เลยครับผม ไปเดี๋ยวผมนี่แล้วก็เดี๋ยวครับร้อยก่อนครับไอใส่อันนี้ก่อนครับ นี่ครับผม นี่ เรียบร้อยครับผม ไปเดี๋ยวผมมาใส่ นี่ครับผม ก็ใส่ตรงนี้เลยครับผม คลิปนี้ใส่ให้ดูด้วยเนาะ นี่เดี๋ยวครับ ดินก็แข็งๆอยู่ครับผม นี่ครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับผม เหมือนเดิมครับผม นี่ นิ้วสดได้ครับ ได้ครับผมโอเค ไปเดี๋ยวไปดูการ ใส่กับดักเหล็กของผมครับ โอเคครับผมนี่เป็นปู เหยียบปูครับผม ปักเลย นี่นะครับ ปักเข้าไปโอเค แล้วทีนี้ก็ ฉีดครับผมน้ำหอม หนึ่งสองครับพอแล้วครับ ตอนนี้ก็ดักตรงนี้เลยครับผม ดักตรงนี้ครับ พอดีพอดีครับผม อุ้ยอุ้ยลั่นครับผมลั่นลั่นลั่น โอเคครับนี่ฮะ ดักไว้ นี่ครับทางเขาเขาจะวิ่งตรงนี้ครับ เจอกำดักตรงนี้ฮะ แล้วก็มัดครับผม มัดอีกครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผม ครับก็ รอลุ้นตอนกลางคืนนะผม ว่าจะมาไหมครับผมเดี๋ยวขอดักก่อนนะครับ มาครับผม ตอนกลางคืน ว่าจะมี หนูติดหรือเปล่า ตรงนี้เป็นกับดักเหล็กครับผม ออกยังครับตรงนี้ ตัวนี้กับดักเหล็กสามหลังครับ มาลุ้นกันเนาะ จะมีตัวหรือเปล่า ยังอยู่ครับผมนี่ ยังอยู่ครับผม นี่ก็ยัง นี่ผมดักตัวนี้มีรอยตีนอยู่ครับผมมีรอยตีนมีรอยเท้าครับผม พูดไม่เพราะ <laughs> มีรอยเท้าแล้วตรงนี้ล่ะ ตัวนี้ยังอยู่นะครับผมนี่ ซ้ำหมายซ้ำหมาย โอเคครับ ไป ไปลุ้น จุดถัดไป ของเราเนาะมันจะมีไหม มาครับผม ตรงนี้เป็นตอไม้ครับผม ดักตอไม้ผมเป็น บงดีดโอ้โหบงดีด ส่องไปยังตั้งอยู่เลย แล้วก็กรงแล้วก็ เป็นกำดักเหล็กเนาะ กรง เฮ้ย ลั่น อู้เรียบร้อยครับผมนี่ กรงลั่นนะผมอ้าวมาแล้วหนึ่งเต็มโอ้โห นี่ครับผม สวยๆเลยครับผมหนึ่งแต้มเอากรงลั่น เฮ้ยสุดยอดครับมานะครับผม แม่ ลุ้นกำดักเหล็กกับกำดักเหล็กว่ายังไง โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหดูทาง นี่ครับทางหนู นี่ นี่ครับบ่วงดีของเรา นี่นี่ครับนี่อ่อยอ่อยเหยื่อข้าวตรงนี้ครับผม บ่วงดีครับ ปาดกรงลั่นนะผม โอ้ยเอาแล้วครับผมโอ้โหใสสวยเลย นี่ เป็น ลูกหนูหนูพุกครับผมนี่ โอ้ยสวยๆ ตัวผู้ด้วยนะมั้งนี่ครับ นี่ใสสวยเลยครับผม นี่โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมกลงโอ้ย มาแล้วครับผม นี่ครับน่าจะออกมาจากรูนี้ครับผมผ่านลอดลอดบ่วงมา นี่ลอดบ่วงมา นี่ โอเคครับผมไป โอ้ย ใสสวยเลยโอเคครับกรงหมานแล้วครับผมไม่ได้ใส่ต่อแล้วครับผม นี่ยกกลับบ้านเลยเนาะ ให้ผ่านแฟ้มถือแล้วไปเรา เราไปลุ้นอีกจุดสุดท้ายครับผม ที่ผมรีวิวเก็บไว้ว่าจะมี ติดหรือเปล่าเนาะ ไปเราไปลุ้นกันตอนนี้มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม มา เรามาลุ้นจุดสุดท้ายของเราที่ผมรีวิวไว้เนาะ ว่าจะหมานไหม นะครับผม ลุ้นกัน ตรงนี้ผมจำได้ว่า ใส่กำดักเหล็กด้วย กำดักเหล็กน่าจะสองหลังหรือเปล่า นอกนั้นก็จะเป็นบ่วงดีดเลย ครับผม ป่ะเรามาลุ้นกัน ว่าจะมีหนูวิ่งหรือเปล่า นะครับ หลังแรกว่ายังไง ฮะ อุ้ยเรียบร้อยเอ้าหนูติดหนูติด โอ้เรียบร้อยเลยโอ้โห เมื่อกี้ได้เมื่อกี้เมื่อกี้เลยครับผมไปเยี่ยมเมื่อกี้ครับผม แม่เรียบร้อยครับผมนี่ โอ้โห โอ้โหนี่ครับผม ใส่สวยเลยโอ้ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมนี่ครับ มาแล้วครับนี่ เป็นหนูครัวครับผมนี่โอ้โห ใช้ ใส่ก็โอเคอยู่ครับผม นี่ครับ กับดักเหล็กผมดักคืนเมื่อกี้ครับผม แม่ คุณผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะ ได้เสียงลั่นเปี้ยเลยครับผม โอ้สุดยอดครับผมสุดยอด มาจากทางไหนเนาะนี่ มาจากข้ามมาจากฝั่งนั้นหรือเปล่า โอ้โหสุดยอดครับผม ดีดเลย แน่นตึกเลยครับผม ลั่น เสียงดังเมื่อกี้ครับ โอ้สุดยอดมากครับผม <laughs> สองแต้มแล้วครับผม โอเคครับหลังนี้ที่ผมรีวิวโอ้ตรงนี้ยังไม่ผ่านครับผมมามาดูหลังที่ผ่านแฟ้มใส่ครับผม ทางนี้ ยังนะ นี่ยังอยู่ครับผม นี่โอ้โหรอยขุดใหม่ๆเลย นี่ฮะ โอ้กำลังเหล็กทำงานแล้วเนาะ หนึ่งแต้มมาแล้ว โอ้บงดีดเรา นี่ยังอยู่ครับผมนี่ ยังอยู่ยังอยู่ ตรงนี้ยังอยู่นะลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับ ยังได้ถ่ายอะไรให้ชมดูมากครับเปิดคลิปมันยาว นี่ครับดูกำดักเหล็ก หลังสุดท้ายของเราหมานไหม ลั่นไหมหลังนี้ว่ายังไง ลั่นไหมอุ้ยเรียบเรียบร้อยโอ้โห แม่ โอ้โหเรียบร้อยผมนี่ ไม่ใช่สวยผมหนูครัวนะเฮ้ย นี่อ่ะได้อีกแล้วผม ใช่สวยเลยครับผมนี่ แม่หนูครัว อ้าว เก็บครับผมเก็บเก็บเก็บ นี่ครับใสสวยมากครับผม เท่ากันครับผมโอ้เพิ่งติดเมื่อกี้นะครับผมนี่ โอ้เพิ่งติดเมื่อกี้ตะกี้เลยครับผม แม่ อาจจะห่างกันไม่ อาจจะตอนผมเพิ่งขับรถมาเลยครับผม สุดยอดครับผมสุดยอดอ่ะครับใส่ก่อนครับผม เดี๋ยวใส่ที่เดิมครับผมใส่ที่เดิม แหมเหยื่อปูครับเหยื่อปูเหยื่อ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ โอเคครับนี่ปิดให้ผมปิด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  นี่ปิดไว้อย่างเงี้ยผม โอเคครับโอ้โหไหนดูไซส์โอ้ไซส์เท่ากันเลยครับนี่ เอ้สองแต้มแล้วโอ้สุดยอดสุดยอด หนูคือครับผมโอ้ยได้สามหางแล้วครับคืนนี้ แม่สุดยอดมากครับผมนี่ ไป รอลุ้นพรุ่งนี้เช้าเนาะ โอ้ยคลิปสุดท้ายครับผม นี่หมานจริงๆครับคลิปสุดท้าย แม่สุดยอดมีหลายตัวแน่นอนนะผมว่า ไปลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับผม มาครับสวัสดียามเช้าครับผม นี่บรรยากาศเช้าๆมา ลุ้นกันนะผม ว่าจะมีตัวติดหรือเปล่า จุดแรกของเรา เมื่อคืนแห้วครับผมตรงนี้ ตอนเช้าว่ายังไงเนาะ มาลุ้นกันครับ โอ้หลังนี้ยังอยู่ครับผมไม่ ไม่มีหนูครับผมนี่ เอ้า เหยื่อหายครับหลังนี้ แม่เหยื่อหายเหยื่อหาย ลุ้นหลังนี้กัน เฮ้ย ดีดโอ้ไม่อยู่ครับผม โอ้ยนี่ ไม่อยู่ครับ อืม ดีดไม่อยู่ครับหลังนี้แม่ มีตัวมีตัว โอ้โห นี่แหละครับผมดัก รอบสุดท้ายครับผม อืมนี่ทำไมไม่ดีด นี่นะครับดักรอบสุดท้ายก็จะประมาณนี้ครับผม แหมเมื่อคืนเนี่ยจัดไปสามแต้มครับผม เช้านี้ก็มีลั่นแล้วครับโอเคมีลุ้นเนาะมีลุ้น ไป มีลุ้นมีลุ้นไปจุดที่สองของเรากัน มาครับผม จุดนี้กันเมื่อคืนตรงนี้ติดกรงครับผม ได้แล้วครับผมได้ตัวตู้บวงดีดยังอยู่เลย นะดูกำดักเหล็กของเรา ก็ยังอยู่นะครับกำดักเหล็กนี่ นะครับคุยมัน ข้างใน โอเค ไป เราไปลุ้นจุดของเรากันดีกว่า ตรงนี้ก็ น่าจะหมดแล้วครับมีตัวเดียว ไปเดี๋ยวไปลุ้นจุดของเรา มาครับผมมาลุ้นจุดสุดท้ายของเรา เมื่อคืนได้ไปสองแต้มติดแบบ โอ้โหสุดยอดอะ ป่ะเราไปลุ้นกันว่าจะมีหนูอีกหรือเปล่าเนาะ เผื่อมันมี ตัวใหญ่อยู่บ้างครับผม กับดักจะทำงานหรือเปล่าเนาะ <laughs> ลุ้นกันครับผม หลังนี้ โอ้หลังนี้ยังอยู่เอ้าหลังนี้ดีนะผม โอ้ดีดไม่อยู่ครับผมนี่ ดีดไม่อยู่ แม่ดูกับดักเหล็กของเรา ทำงานอีกไหม เอ้ไม่เอาแล้วครับผม <laughs> เมื่อคืนโดนไป เต็มๆเลยน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเนาะ แต่เหมือนก็จะมีตัวอยู่มั้งเลยแต่ ไม่เป็นไร โอ้ย มาดูโอ้หลังนี้ยังอยู่เลยครับผม ผมรีวิวไป นี่ฮะยังอยู่ยังอยู่ นี่ครับหลังนี้ยังอยู่ครับผมนี่ เห็นรูมันตรงนี้ครับผมนี่ เหมือนจะมีครับผมนู่น แต่หลังนี้ก็ยังอยู่ครับผม ไม่มีหนูแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุ้น หยุด ตรงนี้กัน ผ่านแฟ้มดักไว้ครับผมฝั่งนี้ ก็จะมีหนูติดหรือเปล่าครับผม โอ้ยังอยู่เลยครับผมนี่ เอ๊ยยังไงเนี่ยเนี่ย โอ้ยังอยู่ทุกหลังเลย นี่ครับ คุยใหม่ๆอยู่นะครับนี่ คุยหนู ไป โอ้ดูทางดูทาง ทางสวยมากแล้วผมข้างล่างนี้ แม่หนูยังไม่ ไม่ไม่ติดครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูกับดักเลยครับ แม่ยังอยู่ครับผม มาเดี๋ยวไปลุ้นกับเด็กของเรา โอ้หลังนี้ก็ยังอยู่นะนี่ ไปเราไปลุ้นกับเด็กของเรานี่ หลังหนาเมื่อคืนลั่นนะเมื่อคืนติดนะ นี่อู้เรียบร้อยโอ้โหนี่เจ้าของรูมาแล้วครับ เอ้ย ปาด อ้วนตุ๊บเลยครับผมอุ้ย สุดยอดสุดยอดอู้หลังนี้เอาอีกแล้วครับผม แม่ดู ไซส์ครับผมโอ้ย ใหญ่กว่ากำปั้นผมอีกครับผม แม่ดูเดี๋ยวแขนเทียบเลยครับผม เอ้แขนผมกับตัวหนู ปาด สุดยอดครับผมอ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บเลย นี่เจ้าของรูมาแล้วครับผมแน่ ตัวใหญ่แบบนี้ น่าจะเป็นตัวผู้ครับผม ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยโอ้ตัวเมีย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้สุดยอดครับมาอีกแล้วหนึ่งแต้มโอ้เมื่อคืนก็ แบบนี้แหละครับผม จัดไป นี่รูมันนะผมเจ้าของรู มาอีกแล้วครับผม โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ เอาเก็บเก็บเก็บ นี่ โอเคป่ะป่ะเรา เราไปเจอกันที่รถครับผม ครับก็นี่ มาถึงรถแล้วครับผม กับดักเหล็กของเรา สิบกว่าหลังครับผม นี่ฮะ แล้วก็ นี่เมื่อคืนกับดักเหล็ก ได้ไปสามแต้มครับผม บ่วงดีดวันนี้ไม่ทำงานเลยครับผม นี่ครับบ่วงดีดของเราแล้วก็ บ่วงธรรมดา บ่วงธรรมดายังอยู่ครับไม่ได้ใส่ครับผมใส่ไม่หมดนะครับ บ่วงธรรมดาครับผม กับดักเหล็กเป็นเหยื่อปูครับผม อ่ะ เมื่อคืนก็กรงก็ จัดไปหนึ่งแต้มครับผมตอนนี้กรงอยู่บ้านแล้วครับผม โอเคครับผมเนี่ย ได้มาใส่บิ๊กเป้งเลยครับผมเนี่ยตัวใหญ่นะครับ ใสสวยเลย สรุปก็สี่แต้มครับผมตอนเช้า ได้ไปหนึ่งแต้มครับแล้วก็ตอนคืนจัดไปอีกสามแต้มครับ ไปใน คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายครับผม แล้วถ้ามีดักอีกก็น่าจะ เป็นช็อตไฮไลท์ครับผม ในงาน เราลง คลิปครับผมเป็นช็อตไฮไลท์ครับผมไปลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับผม กับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับแล้วก็นี่ หนูหนึ่งแต้มครับยามเช้าครับผม ลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ